อมเอาบ้านพี่เจน
สวน
สวนที่
เก่งเลยเนาะ
นาวังนาวังนา
เออ
สวัสดีครับคุณ
วัง
เก่งเลยเนาะเดี๋ยวนี้
ผู้ชมครับพีพัทยา
อันนี้เอามาจากนาวัง
เก่งเนี่ย
นะครับ
เก่งใหญ่เลยเนาะทีนี้ธุรกิจรวมเลยเนาะ
คลิปนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชม
เออ
มีอาจารย์ดีอย่างยายไง
คุณลุงศรีวิชัยนะฮะนี่นะครับ
ยาย
เออ
ยายรู้เปล่า
นี่ฮะ นี่ไปออกรายการปัญญาปันสุขมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะฮะ
ที่ยายพูดว่า บาง บางทีอะแบบว่าเราเอา
รถคันนี้ก็คือรถ
ยูนิฟอร์มอันเดียว ไปหาขายเลย
ที่ออก
เออใช่
หนูก็
รายการนะครับเนี่ยคุณปัญญามอบให้คุณลุงศรีวิชัยนะ
ใช้วิชายายเลย เออ
ไม่แพงอ่ะเนาะ
ครับ
เอ
คุณลุงผู้สู้ชีวิตนะครับเมื่อก่อนก็วิ่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ
อ วิชายายดิ
ไม่ยายที่จะเอา
ตอนนี้ก็มีอาชีพ
โอ้ยเอาวิชายายไปใช้สิ
คนขายผักว่าอย่างนั้นนะครับ
เนี่ยใช้กินทุกวัน
เช้ามาก็นี่แหละครับ
ใช้ได้ทุกวัน
เตรียม
ใช่
นี่ฮะมีกิจวัตรประจำวันทำสองคนตายาย
ยายยังพูดลูกชายลูกฟังเสียดายแม่เขาเอาเงินให้ที่
วันนี้พาคุณแม่บุญเลี้ยงนะฮะ
นะ
บ้านเลยเขาเอาไม่ได้น่ะ
<laughs> มาทักทาย อันอันนี้นี่
อืม
ไหวนะเขาขายจม
คุณลุงศรีวิชัยฮะ
เออ
นะขายจมนะ
ตัวจริงเสียงจริง
เขาเอาเงินตั้งแค่
<laughs>
นะฮะ
ตั้งโต๊ะนะเอาตังโต๊ะมาวาง
นี่ผักอะไรครับลุง
อ่าอันนี้เป็นผักขมครับ
ผักขมผักขม
ผักขมเหรออ๋อ
ผักขมผักขมผักขมเลยไปต้มทำซุปทำอะไรนะ
เออผัก
อืม
ครับอืม
นี่นี่ฮะ
ผักขม
กินผักขมอะผักขมปลอดสารพิษ
ผักขมมาดีนะ
อือฮึ
ครับ
ผักขมปลอดสารพิษนะครับ
ปลอดสารพิษมันขึ้นเองมันขึ้นเองขึ้นอยู่ในสวน
นะขึ้นอยู่
อันนี้ผัก
นะ
ในสวน
นี่อร่อยด้วยนะเนี่ย
เอ่อ
ยอดอะไร
นู่น
ผักอะไรแม่ผักอะไรรู้จักไหมแม่ลองไปดูสิโอ้โห
เอออะไรนะ
ไหน
ยอดอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นน่ะเอาสิ
นี่นี่นี่ผักนี่อร่อยนั่น
อ่าผักอะไรลองถามถาม
อ๋อผักโบกเหรอ
เออนี่เนี่ยอร่อยนะ
ผักอะไรผักอะไร
โบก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 
อ๋อผักโบก
อ๋อผักโบกเหรอ
อ๋อเขาเรียกผักโบกเหรอ
ผักโบกบางคนเขาก็เรียกผักกระจร
อ๋อ อ๋อ
อร่อยนะ
อ่าผักโบกผักกระจร
เนี่ยเนี่ยผักธรรมชาติ
อันนั้นขายมัดละเท่าไหร่ครับกำอย่างนั้น
ใช่ใช่
ที่ปลาเลย
สิบบาทเหรอ
สิบบาทสิบบาทครับสิบ
สิบบาทค่ะสิบบาท
อ๋อไม่แพงนะครับเนี่ย
บาทเออ สิบบาท
แล้วถุงนี่ก็เท่าไหร่ฮะอย่างนี้
เอ่อถุงนี้ก็สิบบาทครับ
เอ้ยยะ
อันนี้
ชะอมนี่ก็สิบบาทหมดเลย
ถุงนี้เอ่อเทอมก็สิบบาทครับ
สิบบาท
มีไหนมา
ทุกอย่างเราขายไม่แพงนะครับนี่แหละครับ
เออ สิบบาทเออ
นี่นะฮะนี่คุณแม่บ้านเขานะฮะ
ผักปังเออผักปัง
อัน
ผักปัง
ตู้ที่
นี้ฮะช่วยกันทำมาหากินนะครับมีความสุขนะฮะ
ที่แม่ถือต้องก็ผักปังเออ
ผักปัง
นะฮะ
ผักต้องล้างให้น้ำใสนะคะน้ำไม่
ผักปัง
นั่น
ใสไม่สะอาดเดี๋ยวผักเสียนะคะ
ไม่ใช่ล้างแค่น้ำเดียวนะครับนี่นะครับ
เออ
ล้างหลายๆน้ำ
วันนี้พามาเยี่ยมชมพอดีจะพาคุณแม่เข้าสวนนะครับซึ่งสวนของพีพัทยาก็อยู่
เออล้างล้างจนน้ำใสอืม อืม
ตรงกันข้ามกับบ้านของคุณลุงศรีวิชัยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
เออ
อ่านี่นะครับ
ได้เยอะเลยนะ
นะฮะ
ว่าไปเก็บมานี่น้อยอุ้ยทำไมได้เยอะเดียวอ่ะ
สิบบาทเนาะ
อืม
สิบบาทสิบบาท
อ
ใส่ให้ไปเยอะๆเออสิบ
ืม
เนี่ยไปลวกจิ้มน้ำพริกไปผัดน้ำมัน
บาทเออ
อร่อยอร่อย
หอยก็ได้
เออน่าละน่าละน่าละ
อร่อยอร่อยเนี่ยเนี่ย
ใช่ผัดน้ำมันหอยก็อร่อย
เออ ผัดน้ำมันหอยเนาะ
นี่นะครับ
จ้ะ
อืมนั่นแหละฮะนะฮะ
อืม
หายอดอ่อน
นี่นะครับนี่ฮะใส่ตะกร้าเนี่ยฮะโอ้นะฮะ
ผักครับค่ะ
ยอดอ่อนใส
ล้างสะอาดแล้วต้องมา
นะฮะ
จัดการให้ดี
อืม
ปกตินี่ไปขายแถวไหนครับ
ๆเดี๋ยวนี้ ที่ไปขาย
ขายแถวไหน
พัทยากลางแล้วก็พัทยาใต้แถวเอ่อโรงพยาบาลเมืองพัทยา
พัทยากลาง อ่าฮะ
แล้วก็ตรงซอยเอ็กไซต์
อ่า
แล้วก็มาซอยเอ่อพัทยากลาง
นั่น
ซอยพัทยากลางก็ซอยสิบ
อ่า
เอ่อตรงเอ่อร้านก๋วยเตี๋ยวแดงดำซอยสิบ
นั่น
ออกมาวัดหนองอ้อ
โอ้โห
ไล่มาเข้ามาซอยโพธิสาร
แล้ว
โอ้
ครับ
คนนั่งคน นั่งขาย
เออ
กระเป๋ารถเมล์กระเป๋ารถไม่ใช่
แล้ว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 ออกจากบ้านกี่โมงครับ
กระเป๋ารถนั่งตรงไหน
ออกจากบ้านก็ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งครับ
ไม่ได้ไปดูแลผัก
อ่า
อ่าสิบเอ็ดโมงครึ่งกลับมาก็
อันนี้ไปคนเดียว
ไปคนเดียว
ประมาณ อ่าบ่ายสามโมงบางทีก็สี่โมง
อ่านะครับ
ครับมาช่วงนี้ช่วงนี้
ขายตรงไหน
ของได้เยอะเลยไปช้า
เอาต้องจัดเตรียมนะครับนะ
เอ่อจัดเตรียม
แล้วออกทุกวันไหมครับอย่างนี้ออกทุกวันไหม
มีเอ่อออกทุกวันเลยครับครับทุกวันห้ยุดเฉพาะวันอาทิตย์ครับ
โอ นะครับ อ๋อหยุดเดี๋ยว
หยุดอาทิตย์วันเดียวครับ
นะฮะดูครับพูดไปทำไปนะ
อันนี้ไปรับมานะ
ครับ
จ้าจ้า
นี่นะครับ
อยู่นาวังอ่ะยาย
เดี๋ยววัน สวนอยู่ที่นาวังนะครับสวนอยู่นาวัง
เออ อืม อืมสวนอยู่นาวังนะครับคุณผู้ชม
สวนอยู่นาวังเดี๋ยวอีกสองสามวันก็จะมีเอ่อฝรั่ง
อ่า อ่า
กิมจูออกครับฝรั่งกิมจูออก
มาชมมาชม อ๋อมีฝรั่งกิมจูออก
ครับ มีฝรั่งกิมจูประมาณสิบโล
เฮ้ยเฮ้ยแหมดาราดูดูเห่าดูเห่าไม่ต้องอย่าออกทีวีแหม
อ๋อคุณ
ไม่เอาไอ้
คุณปัญญาปันสุขนี่เขา
มีเสีย มันเห็นลุงศรีวิชัยกำลังออกรายการนี่ไม่ได้เลยนะมันเห่าบอกเลย
เดี๋ยวชอบเล่น เออ ชอบ อันนี้
ไง
ประจำเลยครับต้องมาเล่น
แต่เห็นออกทีวีปุ๊บ
เนี่ยแม่แม่แม่เขาบอกเนี่ยแม่แฟนคลับนะครับ
เอ๊ะ เหมือน เหมือนรู้จัก
เลย
อ้าวพอเห็นพอเห็น
ใช่แล้ว
ทางโน้นเลยอ๋อนี่เอง
ใช่แล้ว แม่เขาชอบรายการปัญญามากก็เลยดูทุก
เออใช่
เออ
ปัญญาปันสุขดูรายการแต่
ครั้งเลยรู้
ดู
ใน
อ่
เนาะพอเห็น
รู้
า
แล้วตกใจเลยเหรอ
เห็นแล้วโอ้เขาดังใหญ่เลยเนาะเขาได้รถนี่นี่นี่
อ่าตกใจ
เออได้รถได้รถ
เออ
คุณยาเขาให้ไป
ก็ต้องขอบคุณคุณลุงศรีวิชัยนะครับไปแม่เราไปสวนกันให้ลุงก็จัดงานไป
ไปไปไป
เออ
ขอบคุณมากมากผักสวยมากๆไป
ขอบคุณนะคะ
ขอให้โชคดีนะ
ดูทางเข้าสวนผมนะครับคุณผู้ชมครับ
ขายดีๆนะคะให้ขายรถ
เออ
เออไป
รถขาย
ครับ
ไปไป
ค่ะ
ไป
ครับ
ขอบคุณค่ะยาย
อ่าไปแม่เดินดีๆนะเนี่ย
มันลื่นมันลื่น
ยังมีอยู่นะครับทางแบบนี้นะคุณผู้ชมครับในพัทยา
เออทางไม่ค่อยดี
พัทยาฝนตกทุกวัน
โอ้ยถนนก็แฉะนะเดินไปนะ
มามาเดี๋ยวค่อยไปล้างขาที่นู่นแม่ไม่เป็นไร
แฉะมันแฉะ
รองเท้าแม่เหรอใช่ไหมใช่นะโอเค
รองเอารองเท้าเอง
อ่ามามาอ่าแม่เดินไปก่อนเลยก็ได้ไปเดินเดินเดินข้างหลังไปเดินดีๆไปเนี่ยเดินตามเนี่ยตามร่องเนี่ยไป
เดินกลาง
ดินมันแข็งอยู่ดินมันแข็งอยู่เดี๋ยวให้
เอา
ขออนุญาตถ่ายอ่าแม่ไว้ก่อนนะครับเออเดินไปเดินไปเดินแล้วก็ไปล้างขาที่สวนแม่ เนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับบ้านสวนผมก็บ้านของลุงศรีวิชัยนะครับ ก็ตั้งแต่แกไปออกรายการทีวีมาผมก็ไม่มีเวลาได้มาสัมภาษณ์ได้มาคุยกับแกมาก่อนก็ ก็คุยกันประจำนะครับแม่เดินเดินไปเออเหยียบตรงนั้นแหละนะนั่นแหละ ไอ้ตัวนี้คือบ้านของพี่มารุมนะครับซึ่งก็เป็นแม่ค้าขายผักเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขายอยู่ที่ตลาดว่าน้องเกดน้อยเนี่ยนะครับ ก็ไปขายทุกเช้าตรงนี้ก็คือรถกระบะเขาเข้าออกทุกวันก็เลยทำให้ทางมันแฉะ นี่ทางสาธารณะนะครับแต่ตกสำรวจนะครับ <laughs> ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านนายก เทศอบตหนองปลาไหลนะครับ ซอยหนองหัวแรดซอยหกนะครับ <laughs> ซอยนี้ยังตกสำรวจอยู่นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับนี่ก็บ้านพี่มารุมนะครับพี่มารุมนะครับ ก็เลี้ยงไก่โอ้มีไก่ป่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นะ นี่คือทางเข้าสวนบ้านพีพัทยานะครับ ก็ยังเป็นสภาพนี้อยู่นะครับผมต้องจอดรถไว้ที่ซอยบ้านคุณภูริฟิล์มนะครับ นี่ก็คือบ้านของคุณภูริฟิล์มนะครับนี่นะครับ นี่ครับภูริฟิล์มทำงานกลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นตื่นสาย ก็นี่ก็บ้านที่ผมปลูกขายนะครับก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เนี่ยบรรยากาศยังป่าๆอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับ นะ หลังจากดูคุณลุงศรีวิชัยคุณป้าคุณพี่ศรีแพรนะฮะจัดของแล้วก็ เราก็ มาเดินเข้าสวนนะ นี่ นะครับ ตรงนี้ก็ผมก็กะว่าจะมาปลูกบ้านอยู่เองนะครับ
ตัดมาเอา
อะไรแม่กระถินใช่ไหม
ทิ้งไปกิน
มันสูงอยู่แม่ไม่เป็นไรนี่แม่บอกให้ตัดตรงกระถินมันสูงมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดแม่เดี๋ยวมีเลื่อยเดี๋ยวตัดเลย
เออตัด
นะนี่
จะเอา ยอดขึ้นมาใหม่เลย
นี่แม่นี่แม่ผมนี่คือถ้าบอกชวนมาสวนนี่โอ้โหมีความสุขครับ
ก็
จากคนที่ไม่มีแรงกลับมีแรงทันทีทันใด
เออมัน อยากก็ไม่อยากทำนู่นทำนี่อยากมาถอนต้นไม้ต้นไม้ก็อยาก
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับวางกล้องแป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่งเปิดประตูให้แม่ก่อนนะครับเข้าไปในสวนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่ครับเปิดประตูให้แม่แล้วนะครับ นะครับเข้ามาก็เหมือนเดิมนะครับเช้านี้
ทำเป็นจ้องขายเลยลงส่งขายลงเฟซขาย
นะนะ <laughs> นี่นะครับเข้ามาในสวนบ้าน
เออ
P.Pattaya นะครับก็ยังมีดินเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลงดินลงอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ค่อยทำไปเวลานี้เวลาหน่อย เมื่อวานก็ผมได้มีโอกาสไป อ่า อบ
กะเพรา
เรียกว่าไปประชุม
อันนี้กะเพรามันกำลังขึ้น
ธุรกิจนะครับ ของวาซาโยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นอาหารผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับ ซึ่งผมปวดปวดเกานะครับปวดขาเป็นเกาแล้วก็ เป็นความดันนะครับ นะครับแล้วก็
ในต้นนั้นมันจะไปปลูกไม่ใช่
ก็ได้ไปฟังธุรกิจนะฮะผมว่าน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็จะกระโดดลงมาทำวาซาโยนะ ก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับ P.Pattaya ทุกๆท่านนะครับ ที่สนใจเป็นน่าจะเป็นนักธุรกิจนะฮะเรียกว่าเป็นนักธุรกิจแล้วกันนะครับ ก็ติดต่อนะครับโทรมาคุยกันได้นะครับ ต้องคนสนใจจริงๆนะครับคนวิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่า เราค้าขายทางโซเชียลทาง network อ่าเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับยังไม่รู้เต็มที่นะครับ ก็นะครับ เพิ่งเข้าไปแล้วก็เมื่อเช้าก็ได้ชง วี สาม กินเป็นวันแรกนะครับได้ วี สาม มา ฮะต้องขอบคุณน้อง น้องแอร์นะครับหรือหรือโค้ชแอร์นะครับ นะครับมอบ วี สาม มาให้นะครับ <laughs> ผมออกไปเล่นเกมตอบคำถามอ่าว่าอย่างนั้นนะครับแชร์ประสบการณ์ขอบคุณวาซาโยในการให้โอกาสดีๆกับ P.Pattaya นะครับ ก็คิดว่าจะต่อยอดธุรกิจได้นะครับนะ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เอ่อเมื่อวาน วันก่อนนู้นนะครับผมมาเดินแล้วก็ ผมลืมไปว่ามันโดนน้ำชุ่มนะครับสะพานผมมันมันมันอันตรายนะครับ ต้องมีแดดออกต้องให้มันแห้งๆตรงช่วงนี้จะไม่เดินบนสะพานนะครับห้ามเดิน นะครับใครที่ทำไม้พื้น สำเร็จรูปไม้พื้นแบบนี้นะครับผมว่าถ้าโดนน้ำเนี่ยอย่าเดินนะครับ มันมีหักอยู่อันหนึ่งแล้วนะครับมองไปไกลๆก็จะเห็นนะครับ นี่นะครับ สวนบ้าน P.Pattaya ไม่ได้เข้ามาเมื่อวานนะครับหนึ่งวัน นี่คือตะไคร้หอมนะครับที่แม่ผม โอ้โห แก <laughs> แกแบบทำความสะอาดเลี่ยมเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะทำงานพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆก็ทักทาย เอฟ ซี ของ P.Pattaya นะครับ สมาชิกรายเดือนทุกๆท่านที่สมัครสมาชิกให้กับ P.Pattaya ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็ให้ดูต้นไม้ที่มันขึ้นเองนะครับนี่ให้ดูทุกครั้งนะครับ ต้นแขนี่ขึ้นเองนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ต้น เหลืองปิฎยธรก็ขึ้นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะถอนเศรษฐีเรือนนอกตรงนี้ออกจากตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะ มาปลูกนี่นะครับ มาปลูกเป็นแนวอย่างเงี้ยนะฮะนี่แม่มาถึงนี่ก็
อะไร
<laughs> ถอนหญ้ากันแล้ว <laughs> เป็นไงแม่ถอนง่ายไหม ถอนง่ายไหม
ทำง่ายอยู่
ง่ายอยู่นะ
อืม
พาวัยรุ่นมาออกกำลังกาย มียุงไหมแม่มียุงไหม
ก็มีบ้าง
แม่ถอนแล้วดึงออกมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยสักนิดปุ๊บเดี๋ยวคุยจะคุยจะช่วยแม่ทำแล้วนะครับ เนี่ยนะครับวันละนิดวันละหน่อยจิตแจ่มใสเนาะคุณผู้ชมครับ <laughs> นี่ที่นั่งเล่นนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้นะครับบ่อกุ้งนะครับ ผมอยากจะเลี้ยงลองเลี้ยงบ่อกุ้งฝอยดู ตอนนี้ก็ล้างสะอาดแล้วนะครับนะครับ
มันจะเลี้ยงได้เป็นด้วย
เลี้ยงได้แม่เลี้ยงได้เลี้ยงได้เราดูจาก YouTube ลองมาลองเลี้ยงดูนะเออนะครับ
เดี๋ยว เด็กมันกินเนี่ย
อ่าใช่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  นี่นะครับ อืม ก็นี่ก็ฝรั่งก็ คุณภรรยาก็มาเก็บไปรอบที่แล้วแล้วนะครับ ก็ต้องใส่ถุงพลาสติกหุ้มอย่างนี้นะครับ ดอกแครเริ่มมีดอกอีกแล้วนะครับ ยุงกัดต้องเป่า <laughs> อย่างหยัดนี่นะครับ ดอกแคร นี่ฮะ ออกดอกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเก็บดอกแครไป ไว้ในตู้เย็นไว้แล้วนิดละหน่อยก็ได้เป็นดอกแกงส้มดอกแครไปนะครับ อากาศสดชื่นครับวันนี้ขออย่าให้มีฝนกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ธุรกิจใหม่ของ P.Pattaya นะครับวาซโย อาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆให้ความรู้เพิ่มเติมไปอีกวันละนิดวันละหน่อยนะครับ เกี่ยวกับวาซโยนะครับ ยังไงฝาก กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ สิ่งสำคัญคือสมัครสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ นี่นะเดี๋ยวไปช่วยแม่ก่อนนะครับ สวัสดีครับ